เอาแล้วแม่ข่าวแพทณปภากับนายตำรวจหนุ่มส่อรักร้าวชัวร์งานนี้มีหลักฐาน มีประเด็นให้ต้องจับตามองอีกแล้วสำหรับเรื่องราวความรักครั้งล่าสุดของแพทณปภาหลังเปิดตัวคบหากับนายตำรวจหนุ่มนายณภัทรไปหยกๆผ่านไปไม่ทันไรก็มีประเด็นรักร้าวตามมาซะแล้ว โดยเรื่องนี้เริ่มต้นจากสาวแพทไปเปรยๆในรายการแฉข่าวสาวสตรองที่ทำหน้าที่พิธีกรอยู่ในทำนองว่าห่างๆกัน แถมล่าสุดยังอัปเดต IG ใส่แคปชั่นประกาศว่าไม่มีแฟนอีก ที่สำคัญพอไปส่องหมวดหมู่คนที่เจ้าตัว follow ดันไม่เจอ account ของตำรวจนายซะแล้ว หลักฐานแน่นเบอร์นี้น่าจะพอคาดเดาไปลางๆแล้วล่ะค่ะว่ารักครั้งล่าสุดของแม่แพทก็น่าจะหมดโปรโมชั่นลงไปอย่างรวดเร็วและน่าเสียดายเรียบร้อย แต่อย่างไรเพื่อความชัวร์ก็ต้องรอฟังจากเจ้าตัว confirm อีกทีนะจ๊ะ